เวลามีเซลล์สมมุติถ้าเป็นสมัยครูนะจะมีเซลล์เดินมาขายตามบ้านเนี่ยเราต้องรู้แล้วว่าเขาจะพูดเรื่องอะไร ดังนั้นเราต้องมั่นใจของเราก่อนว่าฉันจะเอาหรือฉันจะไม่เอานะถ้าแน่นอนในใจครึ่งหนึ่งของฉันเนี่ยฉันอยากจะเอาฉันอยากจะได้สิ่งของสิ่งนี้ แน่นอนลูกหนูไม่ต้องดูอะไรแล้วอะหนูมีโอกาสที่จะถูกโน้มน้าวใจแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่า เราดูเลยว่าฉันไม่อยากได้ของชิ้นนี้ ดังนั้นเราต้องดูกลวิธีของเขาว่าเขามาไม้ไหน <laughs> เขามาไม้ไหนแบบนี้เป็นต้นนะคะดังนั้นก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้เราต้องเรียนรู้เรื่องของการโน้มน้าวใจนะ ทีนี้ในเรื่องของความต้องการของมนุษย์นะคะมันจะเกี่ยวข้องกับความเชื่อทัศนคตินะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการตกลงกันแล้วก็ตรงไปตามทัศนคติตรงไปตามความเชื่อนะคะหรือสอดรับกันทุกอย่างเนี่ยก็จะโน้มน้าวใจได้สำเร็จผลนะคะเราก็จะเรียกภาวะตรงนั้นว่าภาวะถูกโน้มน้าวใจ นะคะเราเรียกว่าภาวะถูกโน้มน้าวใจ ทีนี้นะคะเขาบอกว่านี่มาดูคำพูดนี้นะเขาบอกว่าถ้าตนเปลี่ยนความคิดนั้นแล้วนี่ดูนะถ้าตนเปลี่ยนความคิดนั้นแล้วจะได้รับสิ่งที่ตอบสนองความต้องการของตนเองนะคะ ก็แน่นอนการโน้มน้าวใจนั้นสำเร็จผลแน่นอนลูกนะฮะการโน้มน้าวใจนั้นสำเร็จผลแน่นอนเพราะว่าทุกคนเนี่ยต้องการทำตาม ความอะไรตอบสนองตามความต้องการของตนเองอยู่แล้วนะคะดังนั้นถ้าเกิดว่ามีอะไรที่เสนอเข้ามาและตรงตามนั้นก็จะไปง่ายเลยลูกนะ ทีนี้เรามาดูกระบวนการและก็วิธีการนะฮะ โน้มน้าวใจได้อย่างไรบ้าง โน้มน้าวใจจะทำได้อย่างไรบ้างประการที่หนึ่ง เราจะต้องแสดงให้เห็นถึงความน่าเชื่อถือของบุคคลผู้โน้มน้าวใจลูก คนที่โน้มน้าวใจต้องสร้างความน่าเชื่อถือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งกาย บุคลิกภาพเราสังเกตได้จากเซลล์ขายของใช่ไหมหรือนักพูดก็แล้วแต่หรือวิทยากรอะไรก็แล้วแต่ลูก เราจะโน้มน้าวใจเขาได้เราต้องสร้างความน่าเชื่อถือให้ตัวเองก่อนเพราะเขาเรียกว่า first impression ใช่ไหมคะการประทับใจครั้งแรกนะดังนั้นถ้าเกิดว่าเราสร้างความน่าเชื่อถือให้กับคนอื่นแล้วเนี่ยเราสามารถโน้มน้าวใจคนอื่นได้นะฮะทีนี้มันจะมี3คุณลักษณะนะได้แก่1จะต้องมีความรู้จริงๆหรอก เราจะโน้มใจเขาได้สมมุติว่าหนูจะถูกโน้มน้าวใจเข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยเขาเนี่ย เขาต้องมีความรู้จริงๆนะว่ามหาลัยนั้นจะทำให้หนูเนี่ยประสบความสำเร็จได้เขาต้องแสดงความรู้ตรงนี้ออกมา มีคุณธรรมคือจะต้องเป็นคนดี นะและสุดท้ายจะต้องมีความปรารถนาดีลูก ดังนั้นการแสดงความน่าเชื่อถือเนี่ยต้องเป็นไปตาม3คุณลักษณะนี้นะการโน้มน้าวใจจึงจะดี แต่ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยสมมุติว่า ไม่มีความรู้และไปโน้มน้าวใจก็เท่ากับว่าไปหลอกเห็นไหมคะ ไม่มีคุณธรรม และไปโน้มน้าวใจ เขาเท่ากับว่าไปหลอกเหมือนกัน ไม่มีความปรารถนาดีมีแต่คิดแต่ผลกำไรอยากจะได้ไม่เห็นว่าคุณภาพดีไม่ดีไม่รู้แหละแต่หลอกให้เขาซื้อมันก็ไม่ดีนะคะดังนั้นกลวิธีที่1เนี่ยก็คือการแสดงให้เห็นความน่าเชื่อถือนะก็จะทำให้เราเนี่ยโน้มน้าวใจได้สำเร็จด้วยเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นต้องมีความรู้จริงมีคุณธรรมแล้วก็มีความปรารถนาดีนะคะ ประการที่2คือแสดงให้เห็นความหนักแน่นของเหตุผลค่ะว่า สิ่งที่เราเสนอออกไป มันจะช่วยอะไรคุณได้บ้าง ถ้าเกิดว่าจะขายน้ำส้มอยู่ยี่ห้อหนึ่ง และน้ำส้มเนี้ยมันดีต่อสุขภาพคนโดยทั่วไป คนใครๆก็อยากจะซื้อลูกเราก็ใส่เหตุผลมีวิตามินนู่นนั่นนี่อะไรเยอะมีสารอาหารครบถ้วนอะไรก็ว่ากันไปคนก็อยากจะซื้อเพราะเห็นถึงความหนักแน่นของเหตุและผลลูก ทีนี้พอเห็นเหตุผลได้ชัดนะฮะคนที่เราโน้มน้าวใจเขาก็จะเชื่อเราง่ายนะคะไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะไม่ได้หมายถึงเฉพาะขายสินค้าอย่างเดียวนะหมายถึงทุกเรื่องเลยอะไรก็ได้นะฮะถ้าเกิดเรามีความหนักแน่น ทุกอย่างไปได้ง่ายแน่นอนนะคะ ประการที่3แสดงและประจักษ์ให้เห็นหรือมีอารมณ์ความรู้สึกร่วม คำว่าอารมณ์และความรู้สึกร่วมหมายความว่าอะไรนะหมายความว่าบิวอารมณ์ลูกบิวอารมณ์อย่างแรงกล้า เช่นอะไรบ้างอะที่ทำให้เห็นถึงบิวอารมณ์แรงกล้าเช่น ชวนเพื่อนไปดูหนัง ครูยกเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันเนาะชวนเพื่อนไปดูหนังชวนเพื่อนไปคอนเสิร์ตเนี่ยต้องบิวอารมณ์ร่วม ชวนเพื่อนให้มาติดซีรีส์กับเราเนี่ยพูดยังไงให้เขาติดซีรีส์ตามเราอ่ะก็ต้องบิวอารมณ์ ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามแล้วที่คนเราทุกคนเห็นว่ามีอารมณ์ร่วมกัน มีอารมณ์ร่วมกัน ก็จะทำไมฮะก็จะสามารถโน้มน้าวใจได้ง่าย นะโน้มน้าวใจได้ง่ายเพราะเรามีอารมณ์ร่วมกันแล้วนี่ถูกไหมสังเกตไหมอะถ้าเราเป็นคนขี้โกรธอยู่แล้วอะพอเพื่อนทำให้โกรธปั๊บเราโกรธง่ายขึ้นกว่าเดิมอีก เห็นไหมเนี่ยเหมือนกันแหละลูกกับการโน้มน้าวใจนะฮะเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยนะฮะอารมณ์ร่วมนะคะนี่คือการโน้มน้าวใจ อ่ะต่อไป ประการที่4คือแสดงให้เห็นทางเลือกทางด้านที่ดีและก็ด้านที่ไม่ดี การโน้มน้าวใจไม่ได้ต้องการจะหลอกขายลูกไม่ได้ต้องการจะหลอกให้เขาเชื่อเราอย่างเดียวนะฮะไม่ว่าจะเป็นสินค้าบริการหรือเชิญชวนอะไรก็แล้วแต่นะไม่ได้ต้องการจะให้เขามาเชื่อเรา แต่ต้องการจะแสดงให้เห็นว่าด้านดีมันมีอะไรบ้าง ด้านไม่ดีมันมีอะไรบ้าง แล้วให้เขาอะค่ะเป็นคนเลือกที่ว่าจะทำตามเราหรือเปล่า เนี่ยแบบเนี้ยเขาก็เรียกว่ากลวิธีโน้มน้าวใจเช่นเดียวกันนะ นักเรียนจะสังเกตการเผยแผ่ศาสนาลูกการเผยแผ่ศาสนามันก็จะมีกระบวนการและวิธีที่ต่างกันถูกไหมฮะดังนั้นในแต่ละศาสนาจะมีกรรมวิธีหรือกลวิธีที่ต่างกันไปแต่สุดท้ายแล้วค่ะการที่คนเราทุกคนจะตัดสินใจว่าเลือกที่จะอยู่ในศาสนาใดนั้นเป็นสิทธิ์ของทุกคน นะฮะเป็นสิทธิ์ของทุกคนเนี่ยคือลักษณะของการให้เห็นทั้งด้านดีทั้งด้านเสียใช่ไหมฮะ เรียนรู้พระธรรมไปก่อนแล้วก็ไปเรียนรู้พระคัมภีร์แบบนี้เป็นต้นเราก็จะได้เห็นมุมมองหลายๆด้านลูกแล้วเราค่อยตัดสินใจนะฮะดังนั้นผู้ที่จะไปโน้มน้าวใจคนอื่น จะต้องทำไมคะจะต้องให้เห็นถึงด้านดีแล้วก็ด้านเสีย นะ ประการต่อไป สร้างความหรรษาลูกความหรรษาคือความสนุก ความสนุกในที่หมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าเกิดว่าเรามีความสนุก ให้ความหรรษาความเพลิดเพลินเนี่ย เราไปหาใครเขาก็ทำไมคะเขาก็จะอยากจะฟังอยากจะดูจากที่เขาโกรธอยู่ถ้าเราไปสร้างความสนุกให้กับเขาได้ อารมณ์เขาจะเปลี่ยน จากที่เขาโกรธโมโหและแอนตี้เราอย่างรุนแรง ใครจะไปรู้ว่าพอเราสร้างความหรรษาเห็นว่าเป็นพวกเดียวกันแล้วนะคะสร้างความสนุกขึ้นมาคลื้นเครงขึ้นมา เขาก็อาจจะคล้อยตามเราก็ได้นะ อันนี้ก็เป็นโอกาสนะเป็นโอกาสในการโน้มน้าวใจ ทีนี้การโน้มน้าวใจเนี่ย มันไม่ได้จำเป็นว่าหนูจะต้องทำวิธีใดวิธีหนึ่งนะโน้มน้าวใจไม่ใช่หมายว่าจะต้องทำวิธีใดวิธีหนึ่งหนูจะทำแล้วแต่ เลยแล้วแต่ลูกอาจจะรวมหลายวิธีก็ได้นะมันถึงจะสำเร็จอันนี้ก็แล้วแต่นะคะ ประการที่6คือเราให้เกิดอารมณ์อย่างแรงกล้า เมื่อกี้มีอารมณ์ร่วม ตอนนี้อารมณ์แรงกล้าไม่เหมือนกันนะเมื่อกี้อารมณ์ร่วมคือให้เห็นว่าเป็นพวกเดียวกัน แต่พอให้เกิดอารมณ์อย่างแรงกล้าคือทำไมคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดอารมณ์อย่างแรงกล้าก็จะขาดเหตุผลลูกนี่ก็ถึงให้ระวังไงพอขาดเหตุผลปั๊บจบค่ะโน้มน้าวได้ทันที เห็นไหมพอขาดอารมณ์ปั๊บนะไม่ขาดเหตุผลปั๊บโน้มน้าวได้เลยค่ะพาไปได้ง่ายเลย ยกพวกตีกันไง นึกภาพเหตุการณ์ยกพวกตีกัน ไม่คิดถูกต้องไม่คิดถึงความดีไม่คิดถึงอะไรก็ตามค่ะแค่ฟังอย่างเดียวหูเบาก็ทำไมแล้วยกพวกกันได้เลยเนี่ยเขาเรียกว่าเราให้เกิดอารมณ์อย่างแรงกล้าแบบนั้นก็เรียกว่ากลวิธีการโน้มน้าวใจนะคะแต่ไม่ว่าจะเป็นกลวิธีการโน้มน้าวใจแบบใดก็ตามหรอกครูบอกไว้เสมอว่าเวลาเราโน้มน้าวใจจะต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้อง มีคุณธรรมโอเคไหมเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็มีคุณธรรมนะคะ จบลงไปสำหรับใน6กลวิธีนะคะทีนี้หนูจะจำได้หรือไม่ได้เนี่ยครูไม่ได้ซีเรียสหรอกแต่ว่าเวลาหนูไปสมมติต่อไปในอนาคตลูกยุคนี้โควิด ใครอยากจะหารายได้พิเศษใช่ไหมฮะขายของออนไลน์เป็นตัวแทนรับสินค้ามาและส่งต่อแบบเนี้ยหนูก็ต้องมีกลวิธีการโน้มน้าวใจ นะคะ วิดีโอตัวนี้เป็นวิดีโอที่แสดงให้เห็นนะคะกลวิธีการโน้มน้าวใจอย่างหนึ่งหลังจากที่หนูดูวิดีโอนี้แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าหนูรู้สึกอย่างไรนะคะ ไม่แน่ใจว่าเสียงจะออกหรือเปล่าเดี๋ยวหนูลองดูนะ เสียงออกไหมลูก
ออกค่ะ
โอเคค่ะ
ธีระ
ครับ
สมการข้อนี้คืออะไร
ผมชื่อธีระ ผมไม่ใช่เด็กเรียน
นี่ อีกไม่กี่เดือนพวกเธอก็จะจบกันแล้วนะ พวกเธอคิดหรือยังว่าจะเอายังไงกับอนาคต
เอาแต่สนุกไปวันๆ
ทีกินข้าวได้แล้วลูก
แต่ผมก็ไม่ใช่เด็กเกเรนะ
เออนี่ใกล้สอบแล้วใช่ไหมลูก
ครับ
อ่านหนังสือยังอะเรา
ก็อ่านไปบ้างแล้วครับ
ดีละหนักผมนะลูกแม่เป็นห่วง อ่านเยอะ
ถ้าสอบเข้ามหาลัยไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะลูก เดี๋ยวแม่ทำงานหนักอีกหน่อย ถ้าอยากเรียนอะไรก็บอกแม่แล้วกันนะ ไปไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าซะ
โค้ชแมน คิดเรื่องว่าจะไปเรียนต่อที่ไหน เฮ้ยมาไม่ไหนเนี่ยซีเรียสไปเปล่ามหาลัยมันตั้งเยอะแยะจะเข้าที่ไหนก็เข้าไปดิ ถ้าสอบไม่ติดอ่ะ ก็ไปต่อนอกเลย ใช่
ดึกแล้วนอนได้แล้วนะลูก
ครับแม่
ผมไม่เคยทำอะไรให้แม่ภูมิใจเลย แม่ทีฝากนี่ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวไว้สอบเสร็จทีจะมาเอาคืน ได้เวลาที่ผมต้องลองดูสักบ้างว่าเด็กที่เคยเรียนไม่เก่ง จะสอบติดได้ไหม
กำหนดให้ A
ไง ไม่เป็นไรนะ แม่รู้ว่าทำเต็มที่แล้ว แม่หาอะไรทานนะ
แต่ในตู้เย็นไม่มีอะไรกินเลยนะแม่
มีสิลูก
ร้องไห้ทำไมแม่
ดีใจอะสิ ติดนี่
สักวันต้องถึง จุดหมายที่เธอตั้งใจ เอาไว้ เพื่อให้รู้ว่า ชัยชนะนั้นคืออะไร
จบไปแล้วค่ะเป็นยังไงบ้าง วิดีโอเมื่อกี้ที่ให้ดูไปเป็นกลวิธีโน้มน้าวใจเพื่ออะไรลูก เพื่ออะไรคะเมื่อกี้
พยายามค่ะ
ให้เห็นถึงความพยายามความมุ่งมั่นใช่ไหมคะเขาเรียกว่าให้เกิดอารมณ์ร่วมนะฮะให้เกิดอารมณ์ร่วมโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเนี่ยให้พวกเราดูเราก็ได้เป็นกำลังใจใช่ไหมเป็นกำลังใจที่จะได้ไปศึกษาค้นคว้าหรือพยายามนะคะเนี่ยอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเราก็จะเข้ามหาวิทยาลัยแล้วใช่ไหมฮะดังนั้นถ้าเราได้ดูวิดีโอชุดนี้นะมันก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยฮะ โน้มน้าวใจไปแล้วว่าทำไมฮะถูกโน้มน้าวใจไปแล้วว่าเราจะได้ทำตามแบบนี้เป็นต้นนะฮะหรือถ้าในมุมของการขายสินค้าเมื่อกี้ก็จะเป็นการโฆษณาอะไร ขาย
แบรนด์ซุปไก่สกัด
แบรนด์ ซุปไก่สกัดดังนั้นเด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าเอ๊ะฉันต้องกินแบรนด์นะฉันจะได้สอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ใช่ไหมก็อาจจะซื้อแบรนด์ซื้ออะไรมากินบำรุงสุขภาพกันไปนะฮะอันนี้ก็เป็นขึ้นอยู่กับมุมมองใช่ไหมคะเรามุมมองถ้าเกิดเรามองวิดีโอเมื่อสักครู่ ไม่ใช่เป็นการโฆษณาสินค้าก็จะเป็นการเขาเรียกว่าบิวอารมณ์สร้างแรงบันดาลใจใช่ไหมคะให้พวกเราเนี่ยได้เข้าสู่มหาวิทยาลัยนะฮะตั้งใจเรียนตั้งใจทำข้อสอบนะคะมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จในอนาคตนะฮะนั่นคือมุมนึงแต่ถ้าเกิดใครมองในมุมของการโฆษณาสินค้าหรือบริการใช่ไหมคะเราก็จะไปมองอีกมุมหนึ่งเห็นไหมซึ่งไม่ว่าจะเป็นมุมใดก็ตามมันจำเป็นจะต้องใช้กลวิธีถูกไหมคะมันจำเป็นจะต้องมีกลวิธีในการโน้มน้าวใจนะคะมันจึงจะประสบความสำเร็จ ทีนี้มาดูตัวอย่างภาษาที่ใช้ในการโน้มน้าวใจลูก จะต้องไม่ข่มขู่ไม่บังคับนะคะเหมือนที่ได้บอกไปเมื่อสักครู่นะคะดังนั้นภาษามันจะเป็นภาษาสุภาพลูก เป็นภาษาที่ทำไมบ้างให้ข้อเสนอและนะควรจะอย่างนี้สิเธอควรจะลองดูอย่างนั้นนะหรือไม่ก็ขอร้องplease ช่วยหน่อยเธอนะคะเธอช่วยฉันหน่อยสิเนี่ยฉันทำการบ้านไม่ทันเลยเธอสอนฉันหน่อยนะคะ ก็ขอร้องกันไปหรือว่าวิงวอนนะคะวิงวอนได้โปรดเธอพาฉันไปหน่อยนะได้โปรดเธอฉันอยากจะไปเจอเขาอะไรก็ว่ากันไปนะคะหรือเร้าใจนะฮะอันนี้ให้เห็นถึงอารมณ์ร่วมนะคะให้เห็นถึงอารมณ์ร่วมกันนะฮะเราก็จะสามารถโน้มน้าวใจคนอื่นได้นะคะหรือว่าถูกคนอื่นโน้มน้าวใจก็ได้นั่นเองนะฮะ นี่เห็นข้อความตรงนี้ไหมลูก มิชินมาแล้วค่ะหอมกรุ่นจากเตาทุกวันโกแก่มันทุกเม็ดอันนี้อาจจะเก่าหน่อยนะ <laughs> ฮานามิข้าวเกรียบโรยเพื่อนคิดจะพักคิดถึงคิดแคทนะพวกนี้อยู่ในอะไรลูก อยู่ในอะไรคะอยู่ในสื่อโน้มน้าวใจประเภทใด ติ๊กตอกติ๊กตอก น่าจะรู้แหละ <laughs> รู้ไหมเนี่ยรู้แหละนะอยู่ในสื่อโน้มน้าวใจประเภทโฆษณานะคะไอ้พวกนี้เรียกว่าสโลแกนนะดังนั้นไอ้คำที่เป็นสโลแกนสโลแกนต่างๆสโลแกนต่างๆเนี่ยที่เราได้ยินกันอยู่ทุกวันเนี่ยนะคำพูดติดหูของสินค้าชิ้นนู้นชิ้นนั้นชิ้นนี้เนี่ยตรงเนี้ยเขาเรียกว่าการใช้ภาษาเพื่อโน้มน้าวใจ นักเรียนจำเลยนะเวลาหนูไปเจอในข้อสอบนี่เวลาหนูไปสอบวิชาสามัญนะหรือโอเน็ตถ้าใครจะสอบนะ ภาษาโน้มน้าวใจอ่ะลองไปเปิดดูข้อสอบลูกให้หนูสังเกตตรงที่ว่ามันจะมีคำแสดง ถึงอารมณ์ความรู้สึก แสดงถึงอารมณ์หรือความรู้สึก นะเช่น บ้านสวยหลังใหญ่ บรรยากาศงดงามบรรยากาศดีเห็นไหมแบบนี้เป็นต้นใช่ไหมครับ สนามหญ้ากว้างขวางโอโถงสง่าอะไรแบบเนี้ยเห็นไหม บรรยากาศริมแม่น้ำนะคะแบบเนี้ยยามเย็นนะสดชื่นอะไรแบบเนี้ยไอ้คำเหล่านี้เขาเรียกคำแสดงอารมณ์คำแสดงความรู้สึกพวกนี้จะเป็นตัวโน้มน้าวใจได้อย่างดีลูก โอเคไหมไอ้พวกนี้จะเป็นโน้มน้าวใจได้เป็นอย่างดีเช่นบอกว่า กระเป๋าแบรนด์เนมสุดหรูดีไซน์เก๋ชั้นนำระดับโลกเนี่ยภาษาแค่นี้เองลูกเห็นไหมแต่เราพอดูตัวภาษาแล้วเราจะเห็นว่าไอ้ภาษาตรงนี้มันเป็นเรื่องของเล่นกับความรู้สึกเล่นกับค่านิยมเล่นกับทัศนคติถูกไหมเล่นกับความต้องการขั้นพื้นฐานของคนเนี่ยดังนั้นตรงเนี้ยเขาจึงเรียกว่าโน้มน้าวใจนะคะนี่เป็นอีกเทคนิคหนึ่งเวลาเราไปดูในข้อสอบนะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งเวลาเราไปดูในข้อสอบ อันนี้มาดูตัวอย่างสารโน้มน้าวใจ นี่ก็มาเป็นข้อความธรรมดา อันนี้ให้เหตุผลธรรมดานะคะเรื่องไม่ทำให้ฟันผุอันนี้หนูไปหาอ่านได้อันนี้ครูยกตัวอย่างให้เฉยๆแคปหน้าจอไว้อ่านก็ได้อันนี้ครูยกตัวอย่างมาให้นะคะสารแบบนี้ก็เป็นสารโน้มน้าวใจ ลองช่วยกันดูซิว่าสารโน้มน้าวใจนี้ สารโน้มน้าวใจนี้ต้องการโน้มน้าวใจทำไม โน้มน้าวใจไปทำไมลูก ตอบได้ไหม แม้ว่าของหวานจะเป็นตัวการทำให้ฟันผุแต่สำหรับช็อกโกแลตนั้นเป็นข้อยกเว้นเพราะช็อกโกแลตละลายในน้ำลายนะฮะจึงไม่เหลือคราบติดที่ฟันและยังมีกรดแทนนินซึ่งช่วยยับยั้งการเกิดแบคทีเรียที่ทำให้ฟันผุอีกด้วยแต่ก็ควรกินในปริมาณที่เพียงพอก็น่าจะดีกว่านะเพื่อนๆผู้ได้เห็นโน้มน้าวใจถึงการบริโภคใช่ไหมคะว่าบริโภคเนี่ยบริโภคช็อกโกแลตได้ไม่ได้ทำให้ฟันผุเท่าไรหรอกนะฮะประมาณนี้ โน้มน้าวใจต่อไปมาใช้กระดาษสองหน้ากันเถอะเวลาโน้มน้าวใจจริงๆเนี่ยไม่มีหัวข้อนะอันนี้หัวข้อใส่ขึ้นมาเฉยๆนะถ้าเกิดไม่มีเราก็ต้องอ่านเนื้อความเอานะคะ ก็สรุปง่ายๆแล้วกันว่าเรื่องนี้พูดถึงเรื่องของการใช้กระดาษสองหน้านะฮะเชิญชวนให้ใช้กระดาษสองหน้าเห็นไหมหันมาช่วยกันใช้กระดาษสองหน้ากันเถอะครับเพื่อโลกที่น่าอยู่ของเราและประหยัดเงินในกระเป๋าของเราครับนี่แบบนี้เป็นต้นเห็นไหมมันจะมี keyword สั้นๆลูกจะมี keyword สั้นๆที่แสดงให้เห็นถึงการโน้มน้าวใจ อันนี้ขออนุญาตข้ามเนาะค่อนข้างยาวอันนี้เดี๋ยวค่อยไปดู สารโน้มน้าวใจมี3ประเภทครูสรุปสั้นๆตรงนี้เลย สารโน้มน้าวใจมี3ประเภทลูก ประเภทที่1เราเรียกว่าคำเชิญชวน คำเชิญชวนคือคำเชิญชวนทั่วไปลูกการรณรงค์การอะไรอะ การ ชวนอื่นๆนะชวนไปทำอะไรก็ได้อะนะก็เรียกว่าการเชิญชวน สองคือโฆษณาสินค้าและก็บริการอันนี้รู้จักกันอยู่แล้วและสามคือโฆษณาชวนเชื่อ นักเรียนจำแบบนี้นะโฆษณามี2ตัวใช่ไหมโฆษณาตัวแรกค่ะคือโฆษณาปกติ แต่โฆษณาชวนเชื่อเนี่ย คือโฆษณาที่หลอกเรา โฆษณาชวนเชื่อคือหลอกเรานะคะ คำเชิญชวนก็เป็นคำเชิญชวนที่ทำให้เกิดประโยชน์แก่ส่วนรวมทำอะไรก็ได้เชิญชวนไปจิตอาสาเชิญชวนไปบริจาคเลือดนะแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมสารเชิญชวนด้วยบริจาคเลือดก็ได้สารเชิญชวนประเภทชวนทอดกฐินอะไรแบบนี้ก็เป็นสารเชิญชวนเช่นเดียวกัน กฎของมันก็คือ ต้องชี้ให้ผู้ถูกโน้มน้าวใจเนี่ยเกิดความภูมิใจว่าถ้าทำแล้วจะช่วยสร้างสรรค์สังคม นี่คือคำเชิญชวน นะคะแคปหน้าจอไว้นะ ต่อไป อย่างที่สองโฆษณาสินค้าหรือบริการไอ้นี้ก็เพื่อขายของจบง่ายๆสั้นๆนะคะ ต่อไปอันที่สามคือโฆษณาชวนเชื่อ คำว่าโฆษณาชวนเชื่อคือเป็นการพยายามโดยจงใจเปลี่ยนความเชื่อไปในตามสิ่งที่ตัวเองต้องการ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นการหลอกซื้อสินค้าหรืออะไรก็แล้วแต่หรือทำอะไรก็ตามที่ไม่เกี่ยวกับสินค้าหรือรายได้ก็ตามนะโฆษณาชวนเชื่อเนี่ยอันตรายที่สุดนะฮะ เพราะอะไรเพราะโฆษณาชวนเชื่อจะไม่คำนึงถึงความถูกต้อง นะคะไม่คำนึงถึงความถูกต้องเอาแต่ถูกใจนะคะโน้มน้าวอย่างไรก็ตามให้ถูกใจไว้ก่อนนะคะความถูกต้องมาทีหลังนะอันนี้อาจจะถูกหลอกได้เพราะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้ก็จะมีลักษณะของการชวนเชื่อนะคะอยู่6ประการนะคะเช่นการตราชื่อ การตราชื่อก็คือการเบนความสนใจของผู้รับสารให้ออกไปจากเหตุผลแล้วก็เท็จจริงคือให้ไปหลงในชื่อ หลงในเขาเรียกอะไรนะหลงในคำพูดหลงในแบรนด์นะคะเขาเรียกว่าตราชื่อ การใช้ถ้อยคำหรูหรา ยกคำขึ้นมาให้มันดูยิ่งใหญ่เพื่อให้เกิดความเลื่อมใส หรือศรัทธานะคะหรือยอมรับก็ได้นะ อ้างบุคคลหรือสถาบันอ้างบุคคลหรือสถาบันเช่น เอาดาราที่เราเห็นข่าวเอาดาราเอาภาพดารามาแปะเอาดารามาเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยเขาอ้างบุคคลนะคะหรือไม่ก็ยกดีกรีเช่นการสำรวจการวิจัยใช่ไหมคะ ระดับชาติได้วิจัยไว้แล้วพบว่าพอเราเห็นปั๊บเราก็ทำไมคะเชื่อนะคะอ้างคุณหมอ คุณหมอได้พูดไว้นะคะดังนั้นเนี่ย เจอบ่อยมากลูกเจอบ่อยมากๆเลยนะคะดังนั้นระวังให้ดี หรือต่อไปทำตัวเหมือนชาวบ้านธรรมดา เป็นพวกเดียวกันฉันก็โดนผลกระทบเหมือนเธอเนี่ยดังนั้นพอฉันโดนผลกระทบเนี่ยเธอก็โดนใช่ไหมล่ะดังนั้นเราก็รวมกัน รวมกันก็ไปทำอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยอันนี้ก็ถูกหลอกกันไปง่ายๆนะครับแบบนี้เป็นต้นอ้างแต่ที่เป็นประโยชน์ส่วนตัว อันนี้ก็คือไม่ต้องไปสนใจเลย พูดเฉพาะประโยชน์ตัวเอง ถ้าเธอทำกับฉันจะเป็นอย่างนี้ได้อย่างนั้นได้ประโยชน์อย่างนี้ก็เล่นแชร์เล่นอะไรกันไปใช่ไหมคะที่เราถูกหลอกถูกอะไรกันเนี่ยก็อ้างแต่ประโยชน์นะหรืออ้างคนส่วนใหญ่เช่น เพื่อนเธอคนนั้นเขาก็ทำกับฉันนี่เอ๊ะเพื่อนเธอนี่ขายประกันจำได้ไหมขายประกันนี่ครูคนนั้นก็ทำนะ อ้าวหนูคนนี้ก็ทำนี่หนูทำด้วยสิเนี่ยจะได้ทำด้วยกันแบบนี้ลูกเนาะหรือคนทั้งประเทศก็ทำกันใครๆก็ทำดังนั้นเธอทำสิแบบเนี้ยเขาเลยอ้างคนส่วนใหญ่ดังนั้นกลวิธีเหล่านี้ลูกตรงหน้าที่อยู่เห็นตรงเนี้ยคืออันตรายมาก นะคะตรงนี้คืออันตรายมากดังนั้นระวังให้ดีนะระวังให้ดี โอเคก็คง จบนะคะในส่วนของเรื่องภาษาโน้มน้าวใจนะคะดังนั้นก็ดูแลตัวเองนะเป้าหมายของการโน้มน้าวใจคือหนูสามารถโน้มน้าวใจคนอื่นได้และไม่ถูกหลอกนะคะโน้มน้าวใจนะไม่ถูกคนอื่นหลอกนะคะโดยการโน้มน้าวใจดังนั้น ทำอะไรก็ตามจงมีวิจารณญาณและพิจารณาถี่ถ้วนไว้ก่อนนะครับ